ได้ยินไหมคะ ได้ยินเนาะสวัสดีนะคะแพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐ์นะคะผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังแล้วก็ผู้อำนวยการศูนย์สถาบันที่ได้ยินนะคะ น้องๆตรงกลุ่มนี้ที่มานี่คือหมายถึงว่าโดนยกเลิกสิทธิ์ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ พอดีว่าเราได้มีการสืบทราบว่าได้มีการจองสิทธิ์โดยมีการจ่ายเงินโดยทุจริตแล้วก็จ่ายเงินไปในช่องทางหลายช่องทางบางอย่างนะคะเราก็เลยยกเลิกคนที่จองสิทธิ์ผ่านช่องทางนี้นะคะแต่ให้สบายใจว่าวันนี้ท่านมาถึงที่แล้วเราก็จะฉีดให้แต่เราต้องการสืบหา ว่าใครเป็นคนรับเงินโดยทุจริตนั้นๆเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยจะขออนุญาตให้ท่านให้ข้อมูลกับทางศูนย์นะคะไม่งั้นท่านจะกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด แต่เราจะขอให้ท่านเป็นพยานเอาไว้นะคะ มันจะมี2ขั้นตอนเดี๋ยวเราจะแจกใบเพื่อให้ท่านลงข้อมูลให้นะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าท่านประสงค์จะแจ้งความมีตำรวจรออยู่ข้างหลังนะคะ ห้ามออกจากพื้นที่ก่อนนะคะขอนิดนึง นะคะขอนิดนึงเพราะว่าขอชี้แจงให้เสร็จก่อนแจกใบเลยค่ะแจกใบให้เขียนข้อมูลนะคะเพราะว่า ขอให้ท่านจ่ายเงินก็จริงแต่ถ้าสมมติว่าท่านสามารถระบุได้ว่าท่านจ่ายให้ใครเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยนะคะเราก็จะ ยังไงก็จะฉีดวัคซีนให้แหละนะคะแต่ว่าจะกันไว้เป็นพยานเพราะว่าไม่อย่างนั้นกระบวนการนี้มันก็จะทำให้ คนอื่นเนี่ยเดือดร้อนไปด้วยนะคะแล้วก็จะเสียสิทธิ์ไปด้วยนะคะ ขอเวลาท่านนิดนึงนะคะไม่งั้นเนี่ยเรามีชื่อทุกคนในระบบนะคะว่าใครโดน ได้สิทธิ์มาโดยทุจริตอันนี้นะคะเราสามารถเช็คได้นะคะ ถึงได้ยกเลิกสิทธิ์ทุกท่านไว้แต่ว่าเดี๋ยวจะเปิดสิทธิ์ให้นะคะแล้วก็ได้ฉีดวัคซีนค่ะเพียงแต่ต้องให้รายละเอียดกับพวกเราไว้ก่อนนะคะ
เมื่อวานทางตำรวจก็ เขาเรียกอะไรนะสอบปากคำทั้ง 19 user นั้นนะครบแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าทางสน.นพวงศ์เนี่ยก็ได้เชิญ เขาเรียกอะไรนะ Cyber Police ที่เป็นตำรวจที่เกี่ยวข้องกับการทำอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอะไรเนี่ยมาร่วมสอบด้วยเพราะว่ากรณีนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เวลาที่เขาทำงานเนี่ยเขาทำผ่าน เรื่องของ ดิจิตอลมานะคะมันก็จะ ต้องใช้ความรู้ทางเทคโนโลยีนี้ในการมาตรวจจับซึ่งมันก็อาจจะทำให้ง่ายขึ้นก็ได้ค่ะ
อืมสอบปากคำไปแล้วทั้งหมดกี่ปากนะครับ ใน
ตรง user นั้นรู้สึก 19เนี่ยหมดแล้วนะคะแล้วก็มีก็
ครับ
มีมาให้เราดูเรื่องของคอมเรื่องของ IP address
ครับ
เรื่องของรายละเอียดอะไรเงี้ยซึ่งเจ้าหน้าที่เราก็ได้ให้ข้อมูลไปแล้วค่ะว่ามีรายชื่ออะไรบ้าง2,000 กว่าคนนั้นคือใครบ้างอะไรประมาณนี้เราก็ส่งรายชื่อไปให้แล้วแต่ว่าที่เราได้ข้อมูลโดยตรงจากที่300กว่าคนที่เขายอมให้ข้อมูลแล้วเป็นตอนที่เรายกเลิกนัดแล้วก็เหมือนกับ ล่อให้เขามาเพื่อจะ ขอข้อมูลอะค่ะก็ เรียบร้อยไปหมดแล้วค่ะ ก็ส่งไปแล้ว
ครับ แล้วทั้ง19คนเนี่ยเขาให้การว่าเขาทำเองหรือว่ามีใครเอา user ของเขาไปใช้ไหมครับ
อันนี้หมอยังไม่ได้คุยในรายละเอียดนะคะคือถึงคุยแล้วก็อาจจะบอกไม่ได้
อืม อื
<laughs> ก็ต้องถามตำรวจดีกว่าให้มันเป็นไม่ได้มันเดี๋ยวมันจะเสียรูปคดีเพราะว่าขบวนการนี้ใหญ่พอสมควรเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าเป็นขบวนการเล็กๆเมื่อก่อนเราก็เจออาสาแบบเล็กๆกันนะแบบว่าเนี่ยไปจูงกันมาเข้าประตูอะไรประมาณนี้นะคะแล้วหรือไม่ก็แบบ
ม อืม ครับ
แอดให้ญาติคนสองคนอะไรหรืออาจจะอ้างเราว่าเป็นญาติแต่จริงๆเรียกรับเงินอะไรเงี้ยแต่มันไม่เคยมีกระบวนการที่เยอะอย่างนี้มาก่อนแต่ว่า
อืม
เท่าที่หมอคุยประมาณ20กว่าคนเนี่ยนะคะก็คือ มีทั้งที่แบบว่าทราบด้วยตัวเองแล้วก็มีแบบที่ว่าเป็นเขาเรียกอะไรอะหัวหน้าหรือบริษัทอะ ทราบช่องทางและจัดการให้อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็
อืม
เป็นเรื่องของ ส่วนใหญ่นี่ค่อนข้างจะดีในแง่ว่าสามารถสืบไปได้ว่าการจ่ายเงินน่ะ ไปทางไหนอะไรยังไงค่ะ
อ๋อก็คือ
ไอ้ที่ว่าหมอคุยประมาณสัก 20 คนนี้ที่จ่ายเป็นเงินสดแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
คนที่ทำเงิน
ก็ไม่กี่คน 2-3 คนเองแล้วก็ตรงคิดว่าตรงที่จ่ายเป็นเงินสดนี่ก็น่าจะจ่ายให้กับตัวคนที่เป็นตัวเชื่อมประสานอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งหลายคนเขาให้ชื่อคนที่เชื่อมประสานมาค่ะ
ครับ คนที่เชื่อมประสานนี่คือเป็น outsource มาทำหน้าที่ดูแล staff หรือว่าเป็นคนของเครือข่ายไหมครับ
เชื่อมประสานนี่คือหมายถึงว่าเชื่อมระหว่างคนที่จะมารับวัคซีนกับคนที่บริหารจัดการที่ทำการทุจริตนะคือหมายถึงว่าไม่น่าจะมีทอดเดียวอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ที่เป็นทอดเดียวหรือว่าเป็นโดยตรงนี่ก็คือน่าจะเป็นที่พวกเจ้านายที่จ่ายให้แล้วก็โดยตรงอะไรประมาณนี้ที่มีลูกจ้างมานะคะ
อืมแล้ว
แต่ว่าที่เหลือนี่ก็มีเจอที่หมอคุยเอง20กว่าคนนี่หมอเจอประมาณ 3-4 คนที่เขา จ่ายเงินให้เพื่อนและเพื่อนติดต่อให้อะไรประมาณนี้ค่ะแต่เราก็ขอว่าแล้วเพื่อนคือใครอะไรเงี้ยซึ่งก็ตำรวจก็ต้องขยายผลต่อค่ะเนี้ยคือโดยสรุปแล้วไม่ใช่เป็นการแฮกระบบค่ะเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่ชอบเพียงแต่ว่าเขานึกว่าเราไม่ได้เฝ้าระวังอยู่จริงๆเรามอนิเตอร์ทุกคืนนะ
โอ้
แล้วก็เขาน่าจะเป็น ก็ที่เราสงสัยที่ว่าเป็นคนวงในเพราะว่า เขาจับสังเกตเราได้ว่าเมื่อก่อนเราอัพข้อมูลทุก4 ทุ่มอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็อัพข้อมูลช่วง4 ทุ่มเหมือนกันอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งถ้าสมมติว่าไม่ใช่เป็นคนวงในก็จะไม่ทราบว่าเราอัพช่วงนี้เพียงแต่ว่า
อืม
เขาไม่รู้แค่นั้นเองว่าช่วงนี้เราไม่ได้รับนัดองค์กรเลยเพราะงั้นเราก็เลยไม่มีการอัพข้อมูล4 ทุ่ม
ว่าโดนยกเลิกสิทธิ์ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ พอดีว่าเราได้มีการสืบทราบว่าได้มีการจองสิทธิ์โดยมีการจ่ายเงินโดยทุจริตแล้วก็จ่ายเงินไปในช่องทางหลายช่องทางบางอย่างนะคะเราก็เลยยกเลิกคนที่จองสิทธิ์ผ่านช่องทางนี้นะคะแต่ให้สบายใจว่าวันนี้ท่านมาถึงที่แล้วเราก็จะฉีดให้แต่เราต้องการสืบหา ว่าใครเป็นคนรับเงินโดยทุจริตนั้นๆเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยจะขออนุญาตให้ท่านให้ข้อมูลกับทางศูนย์นะคะไม่งั้นท่านจะกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด แต่เราจะขอให้ท่านเป็นพยานเอาไว้นะคะ มันจะมีสองขั้นตอนเดี๋ยวเราจะแจกใบเพื่อให้ท่านลงข้อมูลให้นะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าท่านประสงค์จะแจ้งความมีตำรวจรออยู่ข้างหลังนะคะ ห้ามออกจากพื้นที่ก่อนนะคะขอนิดนึง นะคะขอนิดนึงเพราะว่าขอชี้แจงให้เสร็จก่อนแจกใบเลยค่ะแจกใบให้เขียนข้อมูลนะคะเพราะว่า ขอให้ท่านจ่ายเงินก็จริงแต่ถ้าสมมติว่าท่านสามารถระบุได้ว่าท่านจ่ายให้ใครเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยนะคะเราก็ ยังไงก็มีไปฉีดวัคซีนให้นะคะแต่ว่าจะกันไว้เป็นพยานเพราะว่าไม่อย่างนั้นกระบวนการนี้มันก็จะทำให้ คนอื่นเนี่ยเดือดร้อนไปด้วยนะคะแล้วก็จะทุจริตไปด้วยนะคะ ขอเวลาท่านนิดนึงนะคะไม่งั้นเนี่ยเรามีชื่อทุกคนในระบบนะคะว่าใครโดน ได้สิทธิ์มาโดยทุจริตอันนี้นะคะเราสามารถเช็คได้นะคะถึงได้ยกเลิกสิทธิ์ทุกท่านไว้แต่ว่าเดี๋ยวจะเปิดสิทธิ์ให้นะคะแล้วก็ได้ฉีดวัคซีนค่ะเพียงแต่ต้องให้รายละเอียดกับพวกเราไว้ก่อนนะคะ